สนับสนุนโดยโรงพยาบาลพญาไท โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียล
ค่ะพี่เบียร์ออมอยากจะทราบว่าอย่างร้านเนี้ยค่ะเปิดมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
ก็ตอนนี้ก็เปิดมาได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะใช
อ๋อเจ็ดแปดเดื่อนแล้วทำไมพี่ถึงมาเปิดเป็นร้านกาแฟอะคะ
เออจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกอยากเปิดเป็นเวิร์กช็อปก็คือให้คนมาศึกษาว่าเอ๊ะเลี้ยงยังไงดูแลยังไงต้อง
อ๋อ ค่ะ
มีข้อควรระวังอะไรยังไงตรงไหนไหมเพราะส่วนมากตอนเนี้ยคนตัดสินใจซื้อโดยที่แบบไม่รู้เลยตัวไซส์ไหนก็ไม่รู้โตมาตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออ
อ๋อ
ถ้าเรามีที่ที่เขาแบบให้เขามาดูมาเล่นได้มันก็ดีเพราะก่อนหน้าเนี้ยมีแต่คนขอไปที่บ้านว่าแบบเข้าไปที่บ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีร้านเออแบบเนี้ยก็โอเคนะส่วน กาแฟจริงๆมันเป็นส่วนประกอบที่มาทีหลังคือจริงๆตอนแรกสัตว์คือสิ่งที่นำมาตอนแรกมากกว่าว่าแบบเอ๊ะเราอยากให้คนมาศึกษานะว่าเขาเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อค่ะ และอย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะมันชื่อว่าอะไรอะคะ
อ่าตัวนี้เป็น Fennec Fox นะคะตัวนี้ชื่อลูกชายค่ะ
อ๋อ Fennec Fox
ใช่ ตัวนี้จะเป็นจิ้งจอกทะเลทรายเขาจะมาจากทะเลทรายซาฮาราคือฝั่งแอฟริกาฝั่งนู้นเลยจะเจอเยอะในพวกแบบแถบอียิปต์อะไรอย่างงี้ใช่ซูดาน
อ๋อ อะไรแล้วคือถ้าเขามาเลี้ยงแบบเนี้ยค่ะเขาไม่กินแบบพวกพวกเนื้อสัตว์หรือว่าพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติเหมือนที่เราเห็นในนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นว่าเขากินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ ก็ถ้าดูตามพวกสารคดีเนอะก็จะเห็นว่าแบบกินแมลงกินงูกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ concern พวกเนี้ยว่าเป็นโปรตีนเพราะฉะนั้นจริงๆสารอาหารมันก็จะใกล้เคียงกับหมาคือมีโปรตีนมีวิตามินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เอามา
อ๋อ
mix โดยการให้กินอาหารหมา
อ๋อ
พวกนี้ก็กินอาหารหมาปกติอาหารเม็ดใช่แล้วก็ให้เสริมผลไม้ให้กินกล้วยให้กินแอปเปิลกินสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือกิน อาหารเม็ดได้ปกติ แบบมีโรคอะไรบ้างไหมอะคะ
พวกนี้ต้องระวังโรคเหมือนหมาทั่วไปเลยค่ะก็จะมีพวกไข้หัดมีพาโวพวกพาโวคือโรคลำไส้อักเสบอะไรเงี้ยค่ะคือโรคติดต่อเนี่ยเหมือนหมาเลยใช่เพราะว่ามันเขาตระกูลเดียวกันเป็นตระกูลคานินเหมือนกัน
คนอยากจะเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทค่ะใช่
โอ้โหเจ็ดหมื่นบาทนะคะ
ใช่ครั้งแรกที่
แพงมาก
ครั้งแรกที่พี่ซื้อพี่ก็คิดเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าแบบเออมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ค่ะมันน่ารักแต่แต่ทำไมมันไม่ซนเลยอ่ะ
มันหลอกลวงจริงๆมันซนมันเป็นสัตว์ที่ซนมากค่ะใช่ค่อนข้างจะซนทีเดียวใช่คือ
<laughs>
ปีนได้กระโดดได้อะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดว่าปีนเหมือนหมีอะไรอย่างงี้นะแต่ก็แบบกระโดดขึ้นกระโดดลงอะไรเงี้ยเร็วใช่มันก็จะวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยค่อนข้างจะไว
อืมเหมือน เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะ ข้างล่าง เวลาเขาแบบว่า มีเวลานอนของเขาไหม
อ๋อ
หรือว่าเขาจะนอนทั้งวันเหมือนหมาปกติ
จริงๆพวกเนี้ยมันเป็นสัตว์กลางคืนแต่ว่าเหมือนหมาบ้านน่ะก็เป็นสัตว์กลางคืนเหมือนกันซึ่งเราปรับเวลาตามได้ว่าแบบเอ๊ะจะให้เขาตื่นเขานอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราปลุกเขาอย่างเงี้ยถ้าเราปลุกเขาเล่นกับเขาบ่อยๆเวลากลางวันเขาก็จะเปลี่ยนเวลาไปหลับกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเอาตามธรรมชาติจริงๆอะเขาเป็นสัตว์หากินช่วงแบบรุ่งเช้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วถ้าสมมติว่าหนูอ่ะอยากจะเลี้ยงไอ้เจ้าตัวเนี้ยหนูต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อย่างแรกเลยนะที่จะเลี้ยงก็คือต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนเพราะว่าเนื่องจาก exotic มันไม่เหมือนหมาแมวถูกไหมซึ่งเป็นจุดประสงค์ของการเปิดร้านนี้แหละคืออยากให้ทุกคนมาแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลก่อนว่าแบบเอ๊ะมี
อืมค่ะ
ข้อควรระวังยังไงตรงไหนบ้างอย่างไอ้เจ้าเนี่ยกินหมูไม่ได้นะกินองุ่นไม่ได้นะอะไรเงี้ยเออมาดูว่าแบบเอ๊ะเพราะอะไรอะไรเงี้ยเออมีเหตุผลอะไรบ้างที่ว่าแบบเราให้อันนี้ไม่ได้ให้อันนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่สองที่จะเลี้ยงก็คือเราต้องดูตัวเราด้วยเรามีเวลาหรือเปล่าเออศึกษาข้อมูลเรื่องสัตว์ปุ๊บเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะเรามีเวลาไหมอะไรเงี้ยเออมีมี
อ๋อ
เอ่อความพร้อมที่จะดูแลเขาหรือเปล่าคือบางคนมาพร้อมแต่กำลังเงินแต่ว่ากำลังแบบในการดูแลความรับผิดชอบไม่มีอะไรเงี้ยมันก็ไม่โอเคซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาหลักๆของพวกนี้เพราะว่าหนึ่งราคาแพงแน่นอนอยู่แล้วคนซื้อเนี่ยมีสตางค์แต่ว่าส่วนมากเอาไปบางทีให้ให้แม่บ้านเลี้ยงอะไรเงี้ยซึ่งแบบข้อมูลทุกอย่างในเนี้ยที่จะหาได้คือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยในเน็ตอะเพราะว่าในไทยข้อมูลในไทยยังแทบไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าแม่บ้านจะเอาไปแล้วเขาจะมานั่ง
อืมค่ะ อ๋อใช่
search หาข้อมูลแล้วเลี้ยงให้ใช่บางคนเนี่ยพี่บอกเลยถ้าจะบอกว่าให้แม่บ้านเลี้ยงอะเอาแม่บ้านมาด้วยเลยมาเจอกันที่นี่แล้วก็มาลองดูก่อนว่าเอ๊ะเขาจะต้องรู้นะว่าจะต้องดูแลยังไงมีข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
<laughs> อ่าน อืม อืมแล้วทำไมไอ้เจ้าตัวนี้ถึงกินเนื้อหมูไม่ได้อะคะ
เออพี่ไม่แน่ใจเรื่องเรื่องเรื่องด้วยเหตุผลนะแต่ว่าพี่เห็นใน care sheet เขาเขียนไว้แต่เท่าที่พี่คิดคือมันมีพยาธิตัวตืดถูกไหมเออใช่เรื่องพยาธิเพราะว่าในหมูเนี่ยพยาธิพเยาอะไรค่อนข้างเยอะใช่แต่ว่าในใน
อ๋อพยาธิตัวตืด
care sheet เขาบอกว่า allergy ซึ่งแบบพี่ก็ไม่กล้าเสี่ยงเนอะไม่ลองดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ใช่
แล้วนอกจากอาหารเม็ดเขาสามารถกินอาหารอะไรอย่างอื่นได้ไหมคะ
จริงๆพวกนี้เราก็ปรับได้นะไก่เป็นเนื้อไก่เลี้ยงแบบบาฟก็ได้ที่เขาเลี้ยงบาฟก็คือให้เป็นพวกเนื้อไก่สดอะไรเงี้ยค่ะก็ปรับได้ใช่เป็นพวกเนื้อสดไก่สดเนื้อวัวสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไก่สด แล้วอย่างนี้เขาจะแบบไม่ไม่กินพวกแบบ
อาหารเม็ดใช่ไหมถ้าพวกสัตว์ที่กินเนื้อสดเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยยอมกินอาหารเม็ดแล้วแหละจะค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพวกนี้จริงๆมันปรับได้คือถ้าเราจะเลี้ยงบาฟก็อาจจะต้องบาฟไปเลยว่าแบบเป็นเนื้อสดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางตัวเขาก็
ค่ะ
mix นะบางตัวเขาก็กินทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยด้วยความตะกละมั้งแต่ว่าพวกเนี้ยพี่ให้กินอาหารเม็ดแล้วก็จะเสริมก็คือมีขนมหมาบ้างน้อยนิดหน่อยน้อยมากๆเพราะว่าพี่ว่าขนม
อืม
มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ส่วนมากที่จะให้กินก็จะเป็นพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยออร์แกนิกนะเออ
อืมค่ะ
เป็นหมาชีวจิตเปล่าไม่ใช่ยังกินเนื้ออยู่
แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะแรกๆมันดุไหมคะแล้วก็แบบเลี้ยงยังไงให้มันเชื่อง
ต้องดูด้วยช่วงอายุค่ะว่าแบบเขามาช่วงอายุไหนถ้าแบบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันธรรมดามันจะต้องมีมีบ้างที่ว่าแบบมาถึงแล้วต้องปรับตัวเพราะเขาชินกับสภาพแวดล้อมเก่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น เวลาย้ายบ้านส่วนมากจะดีที่สุดคืออยู่ประมาณช่วงเดือนครึ่งถึงสามเดือนกำลังโอเคค่ะจะได้แบบว่าปรับตัวง่ายยังไม่มีสัญชาตญาณของเขาเท่าไหร่ใช่ค่ะ
อืม แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะพี่หาซื้อได้ที่ไหนอะคะ
จริงๆเดี๋ยวนี้ในไทยค่อนข้างจะแพร่หลายแล้วค่ะมีขายกันหลาย
อ๋อ
เยอะไปเดินเจเจเนี่ยยังไงก็หาได้อยู่แล้วมีอยู่แล้วค่ะแล้วก็ที่นี่ของเราก็มีขายเหมือนกันใช่
อ๋อมีขายเหมือนกัน
ใช่คือถ้ามีลูกเราก็แบ่งคือไม่ได้แบบอุ้ยนำเข้าเป็นล่ำเป็นสันอะไรขนาดนั้นตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะใช่
อืม ทำไมหูมันใหญ่จังเลยอะคะ
ก็ต้องบอกว่าเขามาจากทะเลทรายเนอะเพราะฉะนั้นการระบายความร้อนจะต้องค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นมันร้อนร้อนมากอะไรเงี้ยหูอะไรนะเพราะว่าพวกเนี้ยไว้ระบายความร้อนหมาบ้านก็เหมือนกันทฤษฎีเดียวกันคือมีหูไว้ระบายความร้อนพวกนี้ไม่มีต่อมเหงื่อเราไม่เคยเห็นหมาเหงื่อออกเนอะใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะระบายความร้อนจากแบบผิวพวกนี้แหละค่ะว่าแบบเอ๊ะมีหูไว้ระบายความร้อนพวกฝ่าเท้าอุ้งเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
Fennec อีกอย่างความพิเศษคือนี่อุ้งเท้าหนามากเนื่องจากเขาต้องวิ่งบนทรายที่ร้อนเนอะเพราะฉะนั้นอุ้งเท้าก็จะแบบฟูนุ่มปุยมากก็ไว้วิ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ อ๋อฟูมาก
ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือขนขนเขาจะดูดซับความอบอุ่นไว้ได้คือถามว่าทำไมต้องดูดซับความอบอุ่นไว้อยู่ทะเลทรายเพราะว่ากลางคืนทะเลทรายเนี่ยมันหนาวหนาวมากเพราะฉะนั้นกลางวันร้อนจัดกลางคืนหนาวจัดเขาจะต้องมีอ่าเครื่องเก็บความอุ่นที่ดีแล้วก็มีการระบายความร้อนที่ดีเพราะฉะนั้นหน้าตารูปร่างก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะใช่เหมือนแบบปรับตัวเพื่อการอยู่รอด
อืม แล้วอย่างนี้แบบ เขามาจากต่างประเทศเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวยังไงแล้วก็ต้องอยู่ในอากาศแบบไหนอะคะ
คืออย่างที่บอกถ้ามาจากทะเลทรายเนี่ยการปรับตัวค่อนข้างง่ายเนี่ยเครื่องมือระรับความร้อนก็มีอยู่แล้วเครื่องมือรับความหนาวก็มีอยู่แล้วเขาครบอยู่ในตัวเขาแล้วเพราะฉะนั้นเขาอยู่อากาศไหนก็ได้จริงๆ
อ๋อ <laughs> ก็คือ
Fennec Fox ต้องบอกว่ามาอยู่ไทยเนี่ย happy มากเลยนะถือว่าเป็นอากาศที่แบบค่อนข้างดีสำหรับเขาเลยคือไม่ต้องมานั่งปรับตัวกลางวันกลางคืนอะไรเงี้ยเออใช่มันอยู่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วอย่างร้านเนี้ยมีเจ้าสัตว์อะไรบ้างอะคะ
โอ้ถ้าให้ไล่นี่เยอะเยอะมากถ้าไล่เข้ามาตั้งแต่หน้าร้านเดินมาปุ๊บห้องขวามือเราก็จะเจอมี Fennec Fox มี meerkat หน้าห้อง
ไปในฟอก
Fennec Fox ก็จะมีชินชิล่ามี
อืม
อ่า fat-tailed gerbil จะเป็นหนูจากทะเลทรายค่ะเลยเข้ามาอีกหน่อยก็จะมีหนูฮิปโปมีนกหงส์หยกมีนก cockatiel แล้วก็มีพวก baby meerkat ที่เห็นอยู่ข้างล่างเป็นกรุ๊ปอันนั้นก็อีกกรุ๊ปหนึ่งแล้วก็จะมีหมาหมาก็จะเป็น Yorkshire มีคอกี้ มีปอมปอมเนาะใช่แล้วก็จะมี
อืมค่ะ
Red Fox ค่ะ Silver Fox Arctic Fox อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะพวกนั้นจะเป็นตะกอเอ่อตระตระกูลจิ้งจอกใหญ่แล้วก็ตระกูลแมวก็จะมีแมวไทยแมวเปอร์เซียแมวเมนคูนเป็น
โอ้ เยอะ
Caracal Cat เป็นแมวป่าตัวใหญ่ค่ะที่ว่าวันนี้เราไม่ได้เจอเนอะก็จะมีแรคคูน
อืม
มีอะไรอีกอะหลายอย่างค่ะก็ต้องวนเวียนมาดูเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าพี่เลี้ยงไว้ค่อนข้างเยอะคือเลี้ยงไว้อยู่แล้วใช่
เยอะมาก ใช่เยอะมากพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยค่ะสามารถอ่ามาหาข้อมูลได้ที่ไหนอะคะ
อ่าก็ถ้าสมมุติคนสะดวกที่เข้ามาได้ใกล้ๆก็เข้ามาเลยค่ะเมืองทองธานีนะคะโครงการสุโขทัยเก้าสิบเก้าร้าน Little Zoo Cafe เปิดให้บริการทุกวัน
อื ม
สิบโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งค่ะหรือว่าถ้าไม่สะดวกจริงๆแบบว่าอยากรู้จริงๆแต่ว่ามาไม่ไหวก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลิตเติ้ลซูคาเฟ่ นะคะ inbox มาคุยกันได้แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือโทรเข้ามาเลย
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ แปด หนึ่ง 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 หก ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเลี้ยงตัว Fennec Fox นะคะคงได้ข้อมูลกันไปพอสมควรแล้วนะคะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของ PETSOCIETY แล้วนะคะสำหรับอาทิตย์หน้านะคะเราจะพาไปชมสัตว์แปลกๆอะไรนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้ติดไว้ อุ้ย อ้วนอ้วนจัดอุ้มไม่ได้หรอกมั้งเนี่ย
ถ้าเขาดิ้นก็อย่าไปเลี้ยง เขาจะล้ม
สวัสดี
นอนอย่างเดียวเลยอะ
ผมหลับอย่างเดียวเลยครับไม่ทำอะไรเลย นอนขวางหน้าบันไดอย่างเดียว ได้ไหม ใช่ไหม